โอ้
ดอกนี้โอ้ดอกใหญ่ครับ
โอ้ ดอกบักใหญ่
โอ้ครับ
โอ้ มาชิกในการหาเห็ดด้วยค่ะ พี่ฟิลิปและพี่อีทนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บเห็ดนะครับ อยู่ป่าฝรั่งเศสนะครับ อันนี้ดอกแรกนะครับ เห็ดเชฟครับ เห็ดผึ้งครับ โอเคนะครับ ไปต่อครับ
ไปต่อไปต่อ
ประเดิมเด้อหนึ่งดอกนี่ ดอกประเดิมมึงแน่สงสัยสิเป็นเห็ดปวกฝรั่ง
เฮ้ย ไปต่อลาว
ไปต่อก็มอง
Bon, maintenant, il faut voir si on trouve des champignons, hein.
เอาอี
Allez, allez, à la trace. Non, pas tout de suite, madame, par ici.
อาลี ไปต่อค่ะพี่น้องมานี่ ไปหาเห็ดกัน โอ้หมุนป่าหมุนดง กระโพดกระพ่อโอ้ยเนาะจ้ากำลังไปจ้า ไปไป
มาหาเห็ดน้ำกัน อุ้ย เห็นแล้วครับพี่น้อง
ใสใสใส
นี่นี่ครับ
อายุ
นี่แหละครับ
ใสใสใส
นี่ครับ นี่ครับ
พุทโธ
อืม น้องเอ้ย
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ
ดอกงามครับ ดอกงาม
โอ้
ครั้งแรกครับ ครั้งแรก
ได้จักดอกแล้ว
อืม ตัดขาด้วยครับ อืม อืม ครั้งแรกครับ พี่น้องเอ้ย อืม งามงามครับ
มื้อนี้ตายายพามาเที่ยวป่า
อืม ครับ กำลังงามครับ อืม อืมมันมีดอกมึงมันต้องมีดอกสองครับ อืม อุ้ย นี่นะครับ อีกแล้วครับ
โอ
พี่น้อง
้
เบิ้งครับ พี่น้อง
โอ
อื้ม แต่ว่ามันถึงอย่างกินบ่ครับ เอาเบิดแล้วครับ ชั่วโมงเนี่ย อืม ถ้ามีดอกสองต้องมีดอกสามหาเบ้างดีๆ
ตามไปค่ะ
ตามมาเลยครับอุ้ยเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง
ใส
พี่น้อง
โอ
ดอกนี้ โอ้้ ดอกใหญ่ครับ
โอ้ ดอกบักใหญ่
โอ้ครับ
โอ้
เออว้ากินได้เบิดบ้านครับ
ยอ
โอ้พี่
โอ
ป้าดพี่น้องเอ้ย
้
<laughs> ครั้งแรกของการหาเห็ดอยู่เมืองฝรั่งเศสพิกัดเมืองฝรั่งเศสเลยครับ อืม พิกัดเมืองฝรั่งเศส แต่ว่าไม่บอกป่านะครับ
<laughs> ว้าแฝดบอก
โอ้โห แฝดคนละฝาตัดขาด้วยครับ เพื่อความให้สเปิร์มมันอยู่นะครับให้สเปิร์มมันอยู่ เออ นี่นะครับตัดขา
ไปต่อ
ตัดขานี่ครับ พี่น้องเอ้ย ตัดขา อู้ เอาครับ ไปต่อครับพี่น้องโอ้ เอาม้วนแล้วครับบาทเนี่ยมา
ว้าดอุ้ยดอกนี้สวย
โอ้
ดอกนี้งามดอกนี้งาม
ดอกนี้งามครับ
โอ้ย
ตัดขาครับ
ป้าดจูนพูนอยู่
อืม ว่าเสี่ยวแกกนึงได้บ่นอบาทนะ บ่แม่นสิได้เต็ม อันนี้บ่ อันนี้ครับ เพื่อสุขอนามัย นี่นะครับผมเพียงอีกแล้ว
ใสใส
นี่นะครับ
ต้องไป
นี่มันพูนพูนท้ายเบื้องนี้
โอ้
โอ้ขาวอุ่นพ
ว้า ดคือขาวพูนู
นครับขาวอุ่นพูน
โอ้ยโย
อืม
พุทโธพุทโธ ปานบ่เขาบ่เคยเขาปานเฮาเนาะ
อืม นี่ครับเอ้ย อย่าคิดว่า อืม
ไปต่อไม่รอแล้ว
เอาเฝ้าไปเถอะ
เอา
นี่มันอยู่นี่
แม่นบอก
แต่มันต้อง
หาต่อเด้
นี่นี่มันต้องอยู่น้ำอันเอถ้ามันมีมูมันต้องมีมูนะ
แม่นบ่คะ
มันต้องมีมู
เคลียร์ค่ะเคลียร์ค่ะ
นี่ครับมาเบิ่งพี่น้องพี่น้อง้พี่น้องพี่น้อง
โอ โอ้
พี่น้อง
ดู
พี่น้องครับอู้
ใหญ่มาก ปาด
ท่อหนาครับ
โอ้
ท่อหนา
ดอกใหญ่ค่ะพี่อีท มาเลยค่ะ <laughs> ต่อไปต่อไม่รอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอีก มันต้องมีอีก
เตรียมถุงกระต่าแล้วค่ะ
มันต้องมีอีกครับ นี่นี่ครับพี่น้อง
ใส่ค่ะโอ้
เอาเบิดแล้วครับ
แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะแต่ก็โอเคอะเอาเหอะเอาเหอะ
เอาเบิดแล้วครับ
อืม
ชั่วโมงนี้เอาเบิด นี่นะครับ
ก็ได้อยู่เนาะ
ดินมันซุ่มๆแบบนี้แหละครับ พิกัดฝรั่งเศสเข้าส่งเข้าประกวดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
เออ
เอาไปหาต่อครับ
ไปต่อค่ะ เบิงเบิงปลาโอ้พี่น้องปลาเมืองฝรั่งเศสเด้อค่ะเด้อ
เอาเดี๋ยว
นี่เพิ่นเห็นอีกแล้ว ใส่ขาพี่
อันนี้ลูกกระจอกครับลูกกระจอก
ลูกกระจอกลูกกระจอก
ลูกกระจอกนี่แหละครับกำลังเคี่ยว
อ่า
นั่นนะผมเห็นอีกแล้วผมเห็นอีกแล้ว
ต่อค่ะต่อค่ะ มันก็สิอยู่แถวนี้ละ
ดงเห็ด
เจาะลึกเข้าไปค่ะเจาะลึกเข้าไป ค่อยๆค่ะใจอ้ายใจใจเย็นๆอ้าย
อืม
โอ้ยเนาะ
เก็บครั้งแรกเด้อครับนะ
แมนอยู่
อืม
มันเลยตกแตกตื่นใจค่ะอย่าอย่าสิว่ากันเด้อค่ะ
อืม
อยู่แต่ในเมืองหลายค่ะเพราะแต่ออกมามาเข้าป่าเด้อสองตายายนี่ก็ได้ เห็นแล้วค่ะ มาเด้อมาเด้อ มากับพี่สาวค่ะ เพิ่นพามาเก็บเห็ด
แม่นี่ เบิ่งขามันเนี่ยขาบักใหญ่หนึ่งโอ้ยคัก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 สะออนไหลสะออนไหลมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืม ห้องลั่นป่าเลยเนาะเฮา
เออ บุ้ยเอ้าแม่นหยังนี่
ป่าโธ่ ยังว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมอง
นี่แหละ อยู่มองเคลียร์ผมเคลียร์มึง
เอ้า
เดียวกัน มองเดียวกัน
เอาเอา เอาใส่รถ
มาได้หมูอยู่นี่
ป่าโธ่
มันจะขึ้นเป็นหมู่เด้
เออ
เนี่ย แม่นหมด
โอ้ยให้เอื้อยมันบ่นี่
ครับครับ
เอาเลยเอาเลยพี่
ให้โชคแล้ว
ให้โชคให้โชค
เออให้โชคให้โชค
มาเด้อมาเด้อมานี่มาเป็นหมู่กันเด้อ
อืม
อืม
เมียน
เด้ในให้เป็นหมู่กัน
เอออ๋อมึงเนี่ยปาด
ตัดหาง
ตาสะอ่อนเลย
ไปต่อไม่รอแล้ว
ไม่รอ
แล้วค่ะ
เหลือเพื่อนทาก
บ่งามก็บ่เป็นหยังเด้อ
เหลือเพื่อนทากก็เอา
แมนแมน
แบ่งกันกิน
แมนแมนแมน
แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินเนี่ย ขอประทานอภัยเด้อ
เห็นบ่มันอยู่ใกล้ๆกันพุ่นน่ะโอ้
อืม เซฟระเบิดนี่นะ
อืม
เซฟขาใหญ่เขาเอิ่น
อ๋อ
เซฟขาใหญ่เขาเรียกเนี่ยกำลังตะปุติปิเนาะ
อืม
กำลังหน้า โอ้ยแม่
Oh.
โอ้ยตัวบักใหญ่นึง
อุ้ย อ้าโอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้ว
ไอ้กัด มาแล้ว โชคมาโชคมา
มาแล้วมาแล้วโชคมาแล้ว
ลูกน้อยหอยสัง
อืม ไปต่อไม่รอแล้ว
ไปต่อไปต่อ ผู้ใดก็พากันไปหาเด้อ
Tout le monde est, tout le monde est, tout le monde est passé à côté.
อุ้ย <laughs> อันก็
โอ้ตาสะอ่อนเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ยคือเห็น โอ้บาโบลาโม
อันนี้เป็นเห็ดพิษเด้อพี่น้อง เพิ่นว่ามันเป็นเห็ดพิษว่าซั่นเก็บบ่ได้
อันนี้
ปาดเฮ็ดอีหยังก่อคะ
ปล่อยให้ทากกินเห็ดผึ่ง
ปูดมันคือใหญ่คือแม่แท้
เห็ดผึ่งคือกัน อืม
อู้เห็ดผึ้งพันปี
อืม เห็ดผึ่งพันปีเห็ดไงมันดอกไง มันเฒ่าแล้วไง
โอ้ผุดโพเนาะ
มันเฒ่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันเฒ่าแล้วแสดงว่ามันของอยู่ตรงนี้มันหกเนาะ
ค่ะไปต่อไม่รอแล้วค่ะ
เออ
อาชีพผู้ร่วมทีมหาเห็ดเด้อค่ะ ไปต่อค่ะ
เราไม่หยุด
สิได้จะแกงอยู่เนาะมื้อนี้
อืม ได้คนละแกง
อ่าได้ฟุละแกงอยู่เนาะมื้อนี้ พูด สองอ้ายน้องเพิ่น <laughs>
เห็ดอันนี้เห็นบ่
เฮ็ดหยังคะ
เห็ดคือเห็ดอันเห็ดคือเห็ดดินนะเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยขาวๆเนี่ยกินได้เนี่ย
โอ้
เห็นบ่
ไปต่อ
แต่ว่าให้ทากกินซะอืม
อืม
เห็ดกอเห็ดดิน
เจอแล้วบ่คะคุณ
ปลูกใส่รองเท้า
<laughs>
นี่เด้เห็ดอย่างซั่น
ไหน
เห็ดดินอีกแล้ววะดิ
แม่นบ่ หนูเห็นหลายอยู่เด้พี่เห็ดดินแบบอยู่นี่อยู่หม้องหันน่ะ
อืม อืมเห็นบ่มีทากกินถ้ามีวงแบบนี้เขาบอกว่ากินได้อยู่
ค่ะ อ๋อ
อืมแต่ว่าเขาก็บ่เคยกินไง
เนาะ ระยะทางอีกยาวไกลค่ะ
ขึ้นข้างทางทาง
ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ
หอยคนมาเคลียร์
เออ
เห็ดนี่อย่างไรที่
ใช่
แต่ว่ามันคือบ่แม่นวงเห็ดเบื่อ
อุ้ยบ่แม่น
อืมเห็ดเบียร์มั้ง
บ่รู้ว่ามันเป็นเห็ดเห็ดเห็ดอันกอเห็ดดินบ่ มันพวกพันธุ์เดียวกันบ่
อืม
แต่ว่ามันแข็งๆแล้วแต่ว่าถ้าเห็ดเบื่อมันที่เป็นนั้นไอ
เออ
อ๋อ
เป็นนั้นมีจุดนะ
นี่แหละ แต่ว่ามันงามๆนะ พูดอ่ะ
อ้าวเนี่ย
อืม
แม่นค่ะ
แต่ผมก็บ่กล้าเก็บ
เอ๊ะมันเป็นเห็ดอีหยังวะ ถ้าขาขาวแบบนี้เขาบอกว่ามันก็กินได้อยู่แต่ว่าเราไม่เคยเก็บไง
อ๋อ อืม
เขาไม่เคยเก็บ มันจะซุ่มอยู่ด้านไหน เออ
อุ้ย พออีกแล้วเด้อครับพี่น้อง
ใส่ใส่ใส่ พุทโธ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 พุทถัง
โอลาลา
เอาคือดอกใหญ่แท้
โอ้ย
อ้าย
ดอกไง
อุ้ยอ่ะ
เห็ดฝรั่งครับเห็ดฝรั่ง
ปาดโธ่ ได้แกงแล้วหมอใหญ่มื้อนี้ หมอใหญ่หมอใหญ่
อืม
ไปต่อไม่รอแล้ว
อืมมันต้องมีหมูครับ
ใส่หามาดูโอ้ใหญ่ดี
อู้ ดอกนี้ สอนครับ
โพดเนาะ
มันต้องมีหมูหาซอยกัน
หาช่วยกันหาช่วยกันหาช่วยกัน
เอา
โอ
นี่ครับนี่ครับผมอีกแล้ว
้ เอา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 
พุทโธพุทธัง
โอ้ยโย
เออ
วิธีวิธีการเฮ็ดจั่งซี้เพราะอิหยังคะ
ให้มันมี
เป็นหยังต้องมาตัดขา
ให้มันมีเสื้อต่อด้วยครับนะ
อ๋อ
อีเมียเอ้ย
โอเค คะ
อยู่ใต้จะเหยียบด้วยนะ
ใส่คะ
สามสี่ดอกนะ
ปัดโธ่ มาแล้วมาแล้วมันอยู่จุ่มเดียวกัน
สามสี่ดอกอีเมีย
อย่าสิว่ากันเด้อค่ะ
อีเมีย
แบบ
อีเมีย
ดีใจหลายอีหลี โอ้ยโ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 ย
เออ
ปาโธ่
เออ
ดอกใหญ่เลยนะ
โอ้ โอ้
แต่บ่เป็นหยังเนาะแมงกิน
พ่อแม่คอย
แมงกินเฮาก็ถือว่าเฮาอะนะอืมแม่น
แม่กินคนกินแน่ละ
สิได้จักแกงก่อคะมื้อนี้
มันนี่เอาแกงนึง
อ้าวเอามายามเฮา
แกงนึง
ถ้ายามเฮา
อุ้ย
ปุ่นน่ะดอกน้อย
พ่อแม่เอ้ย ดอกน้อยก็เอาครับ
โอ้โอ้ยเฮ้ย
อืม
ทิ่มให้แมงกินซามึงนี่ตนซาดมัน
อืม แม่กินคนกินนี่แหละ
โอ้ยเนาะ นั่น
พ่อแม่เอ้ยอู้สากมาเก็บเห็ด
แมนเอามันเขียวแล้วเด้ให้แมงกินซะ
โอ้ เนาะไปให้พีด
โอ้สร้างเป็นเนาะ
ไปให้พีด ให้พีดมันตองนี่ โอ้
ไปต่อค่ะ
พี่น้องพี่น้อง
ใส่
อย่าว่าไปต่อ
อุ้ยอ่ะมันอยู่จุ่มเดียวกันอุ๊บแฟด
นี่พี่ต้อง เห็ดแฝดครับเห็ดแฝด
แฟดแฟดแฟด โอ
อืม้
เฮ็ดแฟดเฮ็ดแฟด
นี่แหละครับกันหาเห็ด
เห็นแล้วมันดีใจค่ะ
กัน อืม
อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะอยู่แต่ในเมืองโพดบ่ค่อยได้ออกมาอั่นป่าค่ะ
อืม
พอมาป่าแล้วมาเห็นเห็ดแล้วมันดีใจหลายอีหลีค่ะพี่น้อง
เห็นดอกหนึ่งมันก็ต้องมีดอกสอง ดอกหนึ่งมันก็ต้องมีด้อกสอง
โอ
อืม ฮื้อดีๆรับรองมี
แม่นค่ะ
อ่ะไม่ หาไม่ฮื้อ น้องเอ้ย
วิธีการหาเห็ดของเพิ่นเด้อค่ะ วิธีการหาเห็ดของอั่น ช่องตายายสายแซ่บเด้อค่ะโอ้ลาวออกมาเบิดพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ถ้ามีมันก็สิมีเป็นจุ่มแม่นบ่คะ
แม่นๆครับมันมาเป็นหมูครับ
โอเค
อืม
ไปเฮาหาต่อค่ะบ่เป็นหยัง ไปปานใดคะ
นี่ครับชมผลงานครับ
ชมผลงาน
ว้า
ก็นี่แหละก็ได้แต่โตไห่นั่นแหละ
อืม
เฮ้ยผลงาน
เขาจะไปหาอีกต่ออยู่บ่หรือยังไง
ฟังข้าง ให้ยางลงไปฟังข้าง
สมาชิกในการหาเห็ดเด้อค่ะ
เออ
พี่ฟิลิปและพี่อีทนะคะ <laughs> ไป
อืม
ถือว่าจุฬามิ
ต่อนะคะ มือนี่ผลงานของสองคนนี้เด้อค่ะ โอ
สุดยอดครับเมื่อ
คัก
้
นะ
ขนาดเออสุดยอดสุดยอด
ครับ
<laughs> ขอย่างเขาไปเบิ่งไกลๆดู โอ้ สุดยอด สุดยอดเม็ดแต่เห็ดใหญ่ๆเนาะ
ดอกใหญ่ๆ
ดอกใหญ่ๆครับ
ขาใหญ่ๆ
โอ้ มือหนาฟ้าไหมเนาะเจอกันอีกค่ะ
มือหนาฟ้าไหม จ้า
ไปแล้ว